สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนัยโพธิ ชาแนลนะคะ วันนี้เราก็มาหาเห็ดนะคะ นี่มากับแม่ นี่ดู
เจอแล้ว
เราเจอแล้วนี่
โอ้โหนี่นะเบิ่งไงน่ารักแม่เบิ่งคักๆเด้อนี่
นี่ ใช่แล้วแม่ โอ้ยแม่
ดอกดำๆนี่นี่
แม่นี่ โอ้เราเจอแล้ว
โอ้โหนี่
เราเจอแล้ว
เอาเอาเอา
เราเจอแล้ว เจอแล้ว เราเก็บก่อนนะคะเอฟ
เอาเลย
ซี
เอาถ้านั้นแม่เอาหมดนะ
เฮ้ยถ้างั้นไม่เอาหมดเด้อมัวแต่ถ่ายคลิปน่ะ
อุ้ยเบิ่งคักๆเด้อดอกดำๆ
มันดำแม่
อืม
โอ้เดี๋ยวเด้อ เอฟ ซี เวียนหัวเนี่ยเด้อ โอ้เราเกือบจะกลับแล้ว
เจอแล้วเจอแล้ว เบิ่งคักๆเด้อสีดำนะ โอ้นะ โอ้โหเบิ่งบ่คักว่าฮะนะ นี่เด้อกลับมาเอาเด้อข้างนั้นน่ะ
อืม โอ้ เราเจอหมู่เห็ดแล้ว เกือบจะกลับบ้านบอกแม่ว่า โอ้ท้อแล้ว ไม่เจอก็กลับกันเถอะแม่ คงไม่ได้เห็ดแล้วแหละวันนี้น่ะ โอ้เทวดาก็สงสารเรา เจอจนได้นะคะ เอฟ ซี เราต้องเขี่ยเบื้องน้ำเลยแม่ เพราะว่ามันดำ
แม่
มันแนมบ่เห็น ดำตื้อๆ
โอ้ย ติดตะมันว่าติดตะมันว่าคุณนะ
เจอลายบ่
ดอกดำๆมันหะนะ โบราณก็ว่าติจืดเถอะ เอามาเก็บไม่ได้ข้างหลัง
อืม เดี๋ยวเอาตรงนี้ก่อน
เดี๋ยวแม่เอาข้างนี้ก่อน
ทางแม่นะมันหลาย
อืมจับไว้ก่อน โอ้ยจะทบจะทบ โอ้โหดอกจริงๆทั้งนั้นเลย
เหรอโห วางกระเป๋าก่อน เอฟ ซี เดี๋ยว
เดี๋ยวแม่เอาหมด
แม่เอาหมดนะ แม่มีแต่ดอกจูมๆเลยแม่บอก ส่วนลูกไม่เห็นเลย เห็นแต่ดอกบาน
มันหักออกเพราะเขาไม่เห็นเนาะ
อืม
มันสีดำๆ
ตาลายในเด้อ เอฟ ซี โอ้ยุงกัด โอ้ย ไม่ได้เอายากันยุงมา ไม่ใช่ไม่ได้เอาหรอก แม่นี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 ่
เห็นแล้ว เอาดอกจูบมันก็มาแถวนั้นเบิ่งคักๆมันให้ได้เห็นอยู่
อยู่ใส่
นี่นี่แหละนี่หันงามแท้อีกระดอกจูม
บอก คือดีแท้
ๆทางงานกระดอกจูม โอ้โห แบบนี้ก็ยังไข่อยู่ด้วยเหรอ
อย่างสิบโคกบ่เห็นนี่แหละเมื่อยเนาะ คือดีแต่เห็นแต่ดอกจูม
นี่มันต้องตรงนี้แหละแถวตรงนี้
ต้องมีเลยแถวนี้เราไม่ต้องเลาะไกล
อืม เนาะเจอใครเจอหน้าค่ะ
โอ้ยของแม่เห็นได้แต่ดอกจูม นะคะอีแม่ค่อยได้แต่ดอกจูม ส่วนอีลูกได้แต่ดอก บาน ก็บอกแล้วว่ามันออกแคมนะ
โอ้ ยโอ้ยโอ้ยเนี่ยเด็กข้างหลังแม่นี่
เหรอ
บานอยู่เลย
ไหนอะ ไหนอะ
นี่นี่ทางนี้น่ะนะเยอะมาก
ไหน ไหนแม่
โอ้ยไปจุ่มจุ่มนิดนึง มาถ่ายคลิปหน่อย
ไหนแม่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บอกว่า
เดี๋ยวแม่
มาเลย
ระวังเหยียบนะ
นี่นี่นี่
ไหนแม่
โน่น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 
โอ้ มาเอฟซี
เอาเลยให้แม่เอานี่ก่อน
มา เอฟ ซี
หยิบเลย อืมโอ้โห ต้องดูแถวนี้ละ เฮ็ดนะ
เดี๋ยวเอาคู่ก่อน เดี๋ยวตรงนี้ก่อนมันมีเนาะ เดี๋ยวลูกค่อยไปเก็บนะแม่
เฮ็ดอะไรเบิด
อืม
อืม มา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  เที่ยวจะเสร็จเลย
โอ้ยยุงกัด เอฟ ซี ก็จะเวียนหัว
เฮ็ดเฮ็ดไว้บ่ได้ให้มันแซ่บ
ฮะ
เฮ็ดไว้บ่ได้มันแซ่บ
มันน้อยเลย
อืม ได้มุกหนึ่งจะเอาเด้อ
ฮะ
สัมพ่อยายนั้นเราใดเนาะ
เออแล้วมันเอาเป็นหมู่เฮ้ย บัดเราไปผู้เดียว โอ้ยนายยุงเด้
คุณบุญกยา
ฮึ
คุณกยาโอ้โห มาที่นี่ เอาดูนี่
มันต้องเคลียร์เบิ่งนะ มันต้องเคลียร์เบิ่งน้ำได้แม่
มันเกียดตัวน้อยอยู่เนาะ
อืม
ต้องตกเด้อฝน มาเห็ดแกง เสียเลย อืมไม่รู้บอกเลย ไม่ต้องออกเลย
เราต้องเคลียร์ อันนี้มันโป๊กแม่ต้องเคลียร์เบื้องน้ำ
อืม บอกให้ฟังเลย โอ้ยโอ้ยเสียงเสียง
ฮะ
อืมได้หลายเติบแล้ว
อืม นี่เด้ลูกก็เคลียร์เอา ตอนแรกบ่เห็น
ไม่ดอกมันดำๆเบิ่งคักๆเด้
อืม ก็เลยเคลียร์เบิ่งบัดนี้ นี่
นี่ดิโอ้ดอกดำเยอะเลย
อือฮึ
ออกแต่พอเขาบ่เห็น
อืม มันดำ
เออหามันก็พอ มันจะเบิ่งแถวนี้ค่ะ มีหลายดอกอยู่เลย
อืม
ที่ใส่ค่ะ ดอกบานที่จะพวกนี้ดีๆ
โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ